YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่ สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่
31 พฤษภาคม 2565 ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางวันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดสร้อยจากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางวันนี้ 45 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งยอดคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 24 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 5-9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางวันนี้ 17 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางวันนี้ 9 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางวันนี้ 24 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางวันนี้ 32 ถึง 37 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางวันนี้ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม